สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อ เรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปีหน้าปี 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่เป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้าย อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ใช้ไพ่ทั้งหมด2สำรับนะคะ มาดูว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก7ไม้เท้า Star นะคะ สดใสมากๆ Lover 9เหรียญนะคะ เฮงปัง ไพ่ World 10ไม้เท้า 3เหรียญนะคะ 8ดาบ King ถือถ้วย แล้วก็ใบสุดท้าย Page of Wands เป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆ น่าจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปี 2569 นี้นะคะ มีเรื่องให้คุณต้องบุกต้องลุยอยู่บ้าง แต่เป็นการต่อสู้ที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ เงินหรือผลตอบแทนที่มันจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ บางทีคุณอาจจะกำลังปกป้องสิ่งที่เป็นของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จนะหรือ สิ่งที่คุณปรารถนาก็ได้นะคะอาจจะมีเรื่องให้ต้องบุกต้องลุย แต่ว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้มีความใจสู้ คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะก็เป็นราศีที่อาจจะมีงานที่มันท้าทายความสามารถมากขึ้นนะคะอาจจะเป็นงานที่เราไม่เคยทำหรือเป็นงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง ก็จงเชื่อในศักยภาพของตัวคุณนะจงเชื่อมั่นกับความสามารถของเราก็จะนำพาให้คุณทำสิ่งต่างๆทำหน้าที่ความรับผิดชอบให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ แถมมีไพ่สตาร์ด้วยนะอยู่ข้างๆไพ่7ไม้เท้าก็จะยิ่ง support ให้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็มีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะหรือเป็นปีที่ชาวราศีกุมภ์อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานก็ได้นะบางทีเราอาจจะต้องพยายามใจเย็นลงสุขุมรอบคอบให้มากขึ้นนะคะเราอาจจะต้องทำงานที่อย่างเช่นงานด้านเอกสารนะที่ต้องรอบคอบให้มากเพราะถ้าทำแบบเอาไว้เข้าว่าก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะก็ระมัดระวังด้วยรวมถึงพยายามควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดีมันอาจจะมีบ้างแหละนะที่หงุดหงิดโมโหนะเหมือนมีคนทำไม่ได้ดั่งใจอะไรประมาณนั้นนะคะเราก็อาจจะมีแบบ ไม่ได้ดั่งใจบ้างนะซึ่งก็ต้องพยายามควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดีจะได้ไม่มีปัญหาตามมานะคะสำหรับใครที่ทำอาชีพเป็นดารานักแสดงนักร้องนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยช่วงนี้ดีมากๆเป็นกลุ่มอาชีพที่จะมีความเจริญก้าวหน้ามีคนมาจ้างงานเราเยอะขึ้นนะคะเป็นปีที่คุณจะมีผลงานที่สร้างชื่อมีคนรู้จักได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้นนะคะอาจจะมี บทบาทหน้าที่ที่มัน จะแสดงถึงศักยภาพของตัวคุณเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณปรารถนามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะไพ่สตาร์เป็นไพ่แห่งความหวังความฝันแล้วก็ความสำเร็จนะคะบางทีเรื่องที่เราแอบหวังไว้ลึกๆภายในใจนะมันดูยากแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วนะคะมันก็สามารถจะเกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันสามารถเป็นไปได้หมดเลยก็ขอให้มีความหวังในทุกๆเรื่องแม้ว่าบางเรื่องมันดูจะเป็นไปไม่ได้นะเหมือนจะไม่เป็นจริงนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันสรรสร้างได้นะด้วยตัวของคุณเองจงเชื่อในศักยภาพแล้วก็พลังนะในจิตใจของเรานะคะแล้วก็เวลาที่คุณทำอะไรก็ตามมักจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีด้วยอาจจะมีเรื่องของการพึ่งพาอาศัยกัน การ แบ่งปันสิ่งดีๆร่วมกันเราอยู่ในสังคมที่หลากหลายนะคะหรือเป็นสังคมการทำงานก็ได้นะที่ต้องมีการประสานงานกันพูดคุยกันมีบ้างแหละของความทะเลาะเบาะแว้ง มีการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันหลายคนมันก็หลายความคิดเราก็ต้องพยายามรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันก็จะทำให้การทำงานต่างๆมันก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะหรือถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีเกี่ยวกับคู่ค้าใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆก็ได้มีเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนนะทำธุรกิจก็ได้นะคะแต่ก็ดูเรื่องของผลประโยชน์ด้วยจะได้ไม่โดนเอาเปรียบนะทำให้มันเป็นเอกสารสัญญาที่ชัดเจนนะระบุไปเลยว่าผลตอบแทนเท่านั้นเท่านี้นะคะอย่าไป แบบสัญญาปากเปล่า สัญญาใจนะอันนี้มันก็หาความชัดเจนอะไรไม่ได้นะคะนะก็ขอให้สุขุมรอบคอบให้มากขึ้นนะดั่งไพ่7ไม้เท้านะคะที่ไม่ว่าเราจะทำอะไรอาจจะต้องรัดกุมให้มากขึ้นเพื่อปกป้องนะสิ่งที่เป็นของคุณนั่นแหละนะคะมีไพ่9เหรียญด้วยนะดวงการเงินเฉิดฉายขึ้นมาแล้วนะคะเป็นปีที่คุณจะหาเงินได้มากขึ้นนะสมหวังเรื่องเงินแต่ส่วนมากแล้วเงินจะมาจากการใช้ความรู้ความสามารถมาจากการทำงานการลงมือทำด้วยตัวของคุณนั่นเองนะเพียงแต่ว่าเวลาที่เราทำอะไรก็ตามมันมักจะสำเร็จได้อย่างง่ายดายเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจก็ต้องเร่งขยันเร่งกอบโกยให้มากๆจังหวะชีวิตที่ดีในเรื่องของการเงินโชคลาภกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะบางคนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะหรือถ้ามีปัญหาหนี้สินก็สามารถที่จะหาเงินมาปลดหนี้ได้แต่ก็มีแอบเตือนนะคะว่าอย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มนะบางคนนี่พอมีเงินเข้ามาเยอะหน่อยก็อาจจะประมาทในการใช้จ่ายเงินนะทำให้มีเผลอใช้เงินเกินตัวไปบ้างต้องระมัดระวังด้วยนะคะเราหาเงินเก่งก็จริงแต่ก็อย่าใช้เงินเก่งนะคะพยายามใช้กับพวกสิ่งที่มันจำเป็นจะดีกว่าหรือถ้าจะลงทุนกับสิ่งใดก็ขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะจะใช้จ่ายอะไรอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะแล้วก็เป็นปีที่อาจจะมีค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับ การเดินทางค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะนอกจากเดินทางที่เกี่ยวกับงานอาจจะเป็นค่าเดินทางในเรื่องของการท่องเที่ยวก็ได้อาจจะเป็นปีที่คุณอยากจะไปเที่ยวในที่ที่คุณอาจจะตั้งไว้นะคะนะอยากไปที่นั่นที่นี่นะมีแผนเที่ยวเยอะแยะมากมายเหมือนจะมีการใช้ชีวิตที่มันค่อนข้างชิลขึ้นก็ได้นะอยากจะหาความสุขให้กับตัวคุณเองในปีที่ผ่านมาอาจจะทุ่มเทกับการทำงานเต็มที่ละในปีนี้คุณก็อยากจะ ไปสร้างความสุขให้กับตัวคุณบางคนชอบเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยานพาหนะนะเกี่ยวกับรถของเราอาจจะต้องถึงคราวเอารถเข้าอู่เพื่อซ่อมเพื่อตรวจสภาพก็ได้หรือไม่บางท่านมีเกณฑ์ออกรถใหม่ด้วยนะคะเพื่อ support การเดินทางนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมันคือความปลอดภัยของเรานะถ้าคันเก่ามันเก่าแล้วมันเสื่อมสภาพแล้วนะคะก็ต้องซื้อใหม่นะเพื่อความสะดวกสบายแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณนั่นเองนะคะเป็นการใช้เงินเพื่อสร้างความสบายใจหรือสร้างความปลอดภัยให้กับตัวคุณหรือไม่บางท่านอาจจะใช้เงินไปกับการซื้อประกันต่างๆก็ได้นะคะประกันบ้านประกันอุบัติเหตุประกัน ประกันรถนะคะเพื่อเหมือนเป็นซื้อความเสี่ยงเราจะได้รู้สึกสบายใจนะก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มันจะช่วยในเรื่องของสร้างความมั่นใจให้กับตัวคุณในการใช้ชีวิตให้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เป็นปีที่ชาวราศี กุมอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าหาเวลาไปพักผ่อนบ้างจะได้ไม่เครียดจนเกินไปงานบางงานอาจจะต้องใช้ทักษะหรือความสามารถค่อนข้างเยอะแต่ก็อย่าได้กลัวจงเชื่อมั่นนะว่าตัวเราสามารถทำได้นะคะเชื่อมั่นในศักยภาพของเราให้เต็มที่แล้วก็อย่าท้อนะกับความเหน็ดเหนื่อยต่างๆแม้ว่าเราอาจจะต้องทำมากกว่าคนอื่นนะคะต้องเหนื่อยมากกว่าเขาก็อย่าไปคิดน้อยอกน้อยใจอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะเดี๋ยวมันอาจจะสูญเสียความมั่นใจได้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะเป็นราศีที่เหนื่อยหน่อยแต่ว่าประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนแล้วก็เป็นปีที่อาจจะต้องได้รู้จักคนใหม่ๆนะคะอาจจะได้เข้าสังคมที่เราไม่คุ้นเคยได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำแต่ความแปลกใหม่นั้นหรือสิ่งใหม่ๆนั้นมันจะหนุนนำทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีมากขึ้นนะคะการที่เราได้รู้จักคนใหม่ๆนะได้อยู่ในสังคมใหม่ๆมันก็สร้างโอกาสในเรื่องของอาชีพเรื่องของการทำงานได้ดีมากขึ้นมีโอกาสที่คุณจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่จะเป็นแรงบันดาลใจหรือทำให้คุณมี passion ในการทำอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นก็ได้เหมือนสร้างความมั่นใจว่าคุณอยากจะทำสิ่งใหม่ๆเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณก็ได้นะคะเหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณนะทำให้คุณมีมุมมองความคิดใหม่ๆมองการไกลอยากสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวคุณมากยิ่งขึ้นอุปสรรคปัญหานะมันก็มีบ้างแต่ก็อย่าได้กลัวปัญหาส่วนมากมันก็เป็นปัญหาที่คุณเจออยู่แล้วสามารถแก้ไขได้หรือถ้ามันเป็นปัญหาใหญ่นะคะถ้าคิดดีๆมันอาจจะไม่ได้ใหญ่หรือดูเลวร้ายอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะเราก็ต้องกล้าที่จะเผชิญกับปัญหาพอเราแก้ไขแล้วมันอาจจะง่ายนิดเดียวก็ได้อย่าได้กลัวอุปสรรคปัญหาทุกคนเจอด้วยกันหมดนะคะจงใช้สติในการแก้ไขในการเผชิญกับอุปสรรคปัญหานั้นนะสุดท้ายแล้วก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะดวงความรักสำหรับคนโสดอาจจะเป็นปีที่อยู่กับ ตัวเองน่าจะดีกว่านะคะเพราะถ้ามีเรื่องของความรักเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นรักที่ไม่มีแบบ ไม่สมบูรณ์แบบอย่างเช่นไปแอบรักคนที่มีเจ้าของแล้วหรือคนที่เราแอบชอบเขาก็อาจจะยังไม่เปิดใจนะคะความรักมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่เราก็มามุ่งมั่นกับการทำงานกับการสร้างอนาคตของเราจะดีกว่านะคะอะไรที่มันจะเป็นผลดีกับชีวิตของเราก็จงทำสิ่งนั้นเมื่อเรา มีงานทำที่มีความมั่นคง สามารถสร้างชีวิตให้มีความสุขได้ เชื่อเลยว่านะคะโชคชะตาก็จะนำพาสิ่งดีๆ แล้วก็คนดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน หรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ อาจจะต้องระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะการใช้อารมณ์ต่อกัน การพูดอะไรที่อาจจะไม่เข้าหูกันสักหน่อยนะคะนะยิ่งถ้าเป็นคู่รักที่เหมือนจะเซนซิทีฟในเรื่องของคำพูดเนี่ย อันนี้ต้องระวังพยายามพูดจาถนอมน้ำใจนะซึ่งกันและกันบ้าง ก็จะทำให้ความรักเนี่ยสามารถไปต่อกันได้นะคะนะก็เป็นคู่รักที่อาจจะมีบททดสอบเข้ามาอยู่เรื่อยๆ ก็ขอให้เชื่อมั่นกันและกันให้มากๆ มีความซื่อสัตย์ต่อกัน จับมือกันไว้ให้แน่นๆ ก็ไม่มีใครจะมาทำลายความรักของคุณสองคนได้นะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ก็ใกล้ปีใหม่กันแล้วนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังตลอดไป มีความสุขมากๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ